มาซุงค่ะเมื่อในก็เฮาค่ะมาเรียนเด็กไทยจอมกันแทงค่ะเนาะเมื่อในก็เตมีเอ่อลายหลูมันค่ะเนาะเพิกหลูนี่ค่ะเอาค่ะเฮาค่ะเต็มจันข้าวยามยาวค่ะอันนี้ก็ได้เป็นตอนยี่สิบแปดยาวค่ะเนาะเอาค่ะอันนั้นได้เป็นตัวอีสังนึงได้ก็คาเต็มลัดในยาวก็บ่ว่ามือกำอ่อนต้านมือกำอ่อนตั้งในก็เฮาคาลัดกว่าเนาะว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรอะไรแต้มอะไรสูงในก็ลัดกว่ายาวนี่แหละเตรียมซ้ำขึ้นแทงเฮาค่ะที่อ่านในกว่ากำเลียวค่ะเนาะที่โฮมตัวนี่ปันกำเลียวค่ะ ออาอาทอเอเท ยออายา อาเทยานะครับอาเทยาเนี่ยบอกว่าอา เฮปัญญานั่นน่ะเนาะ เฮปัญญาจังไหนค่ะเทเนี่ยบอกว่าถอกปัน เฮปันจังไหนค่ะ เอาค่ะแทงแถวนึงค่ะ ตาดูเวลานะครับ ตออาตาดออูดู วอเอเว ลออาลา ตาดูเวลา ตาเนี่ยบอกว่าเป็นบ่เท่าในค่ะเนาะดูเนี่ยบอกว่าต้วย เวลาเนี่ยบอกว่าข้าวยามตาดูเวลาเนี่ยบอกว่าปอเท่าด้วยข้าวยามเนี่ยค่ะ แทงตัวนึงแทงแถวนึงปูนาขาเกเนี่ยค่ะ ปูนาขาเก ปูนา ปออูปูนออานาปูนาปูนาก็เป็นปูนาเนาะปูนา ขาเกขออาขากอเอเก ขาเกขาเนี่ยก็เป็นขาเกในเป็น เอ่อขาเกเนี่ยแปลว่าขาอ่ำอ่ำเป้งกันนั่นเองครับว่าขาอ่ำเป้งกันขาเพราะมันไปในอืมขามันเต็มเพ่งกันนั่นค่ะเนาะใครว่าจังนั้นค่ะอ่าเพราะอืมมันมันจะมีอันเล็กอันใหญ่จังนั้นค่ะเนาะ เอาค่ะปูนาขาเกนะครับ แทงแถวนึงค่ะ ตาสา เซมานะครับตออาตาสออาสา ตาสา ซอเอเซ มออามา เซมานะครับ ตาสาเนี่ยบอกว่าเป็นลุงสาเนี่ยปอเฒ่าสาเนี่ย เอ่อชื่อมันว่าเป็นเป็นตาสานั่นน่ะเนาะชื่อว่าปะเอ่อตาสาก็เป็นปอเฒ่า เอ่อปอเฒ่าสานั่นค่ะเนาะ แล้วก็เซมาเนี่ยบอกว่าไปตั้งมาวุ้ซึ่งวัดสร้างไว้นั่นกันเนาะเซมาเนี่ยบอกว่าวุ้ซึ่งวัดสร้างไว้ไปไปตั้งเพราะใคร ใครซื้อหลีนั่นค่ะเนาะบอกว่าตาสาเซมาเนี่ยครับอืมปอเฒ่าสาในเอ่อไปมาวุ้ซึ่งวัดสร้างไว้จึงนั้นค่ะเนาะเอาค่ะเต็มแม่อันในทางคำค่ะเนาะ อาเทยา อาเทยา ตาดูเวลา ตาดูเวลา ปูนาขาเก ปูนาขาเก ตาสาเซมา ตาสาเซมา นะครับ เอาค่ะอันนี้ได้ก็เฮาคามาฝึกอ่านด้วยนั่นค่ะเนาะมันได้มี สระอาสระอูจังได๋ค่ะรอกันไว้ค่ะเนาะ เอาค่ะ เอ่อเฮาค่ะสั่งว่าพี่น้องเขา เอ่อส่งเห็นหลีกไทยเนี่ยก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์อย่าก็อย่าไปลืมติดตามไว้ One of Smile ค่ะนะคะเนาะเอาค่ะไอ้ย้อนสู้ให้ลิกินไว้ให้กันขึ้นยามมาส่งสีกำค่ะมาส่งค่ะ